โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับงานซาวเกาะเหมือนเดิมนะครับซึ่งห่างหายกันไปนานนะครับและวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตว่าจะถอนเงินได้ไหมนะครับและก็งานมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับซึ่งงานตัวนี้นะครับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับเล่นครั้งแรกรับตัวงานฟรีๆไปเลยนะครับตัวงาน70 บาทนะครับหรือว่ารับรายได้รายวันวันละ35 บาทนะครับรับเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับปะนะครับซึ่งผมจะกดรับเงินยอดตรงนี้เลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ152 บาทอ่ะกดรับไปเลยปุ๊บ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นที่ผมแนะนำเพื่อนและผมได้รับมานะครับก็คือ39 บาทตรงนี้นะครับผมจะกดรับไปเลยปุ๊บ และตอนนี้นะครับยอดของผมมีอยู่232 บาทนะครับเราก็จะมาทำการถอนเลยนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าถอนเงินแล้วก็ใส่จำนวนทั้งหมดเลยนะครับ232นะครับแล้วก็กดถอนนะครับแล้วส่งขอรหัสยืนยันนะครับรหัส OTP นั่นแหละครับคนดูมันก็จะส่งไปตัวเบอร์ที่เราสมัครนะครับพอส่งมาแล้วนะครับ810185 หลังจากใส่รหัสยืนยันแล้วนะครับกดแน่นอนเพื่อทำการถอนได้เลยนะครับเรียบร้อยการถอนสำเร็จนะครับกดตกลงนะครับแล้วก็มารออยู่หน้าแรกตรงนี้นะครับเงินก็จะเข้าภายใน2ชั่วโมงหา3ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ผมเคยถอนไปหลายๆครั้งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับประวัติการถอนของผมนะครับซึ่งการถอนของผมเนี่ยก็ถอนทั้งหมด1 2 3 4 5 5 ครั้งแล้วครับคนดูถอนครั้งแรก122แล้วก็ถอนครั้งถัดมา225 127 231แล้วก็232ก็คือวันนี้นะครับ232ไปนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูนะครับว่าเงินจะเข้าไหมนะครับและใครที่อยากเล่นงานนี้นะครับหรือว่าอยากได้เงินและอยากถอนเหมือนผมนะครับก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่ลงทุนหรือว่าซื้ออุปกรณ์นะครับแล้วมียอดถึง120นะครับก็สามารถถอนได้เพราะว่าถอนขั้นต่ำ120 บาทนะครับใครที่สมัครมาปุ๊บจะได้ตัวงาน35 บาทตรงนี้นะครับแล้วก็รายได้รายวันวันละ35 บาทนะครับได้ฟรีนะครับไม่ได้ลงทุนและเราอยากถอนเงินนะครับเราก็เพียงแค่เติมเงินนะครับเติมเงินแล้วก็ลงทุนเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับวิธีการเติมเงินและลงทุนเนี่ยก็กดเข้าไปตรงของฉันตรงนี้แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนไปนะครับแล้วก็กดเติมเงินนะครับการเติมเงินในงานนี้เนี่ยจะเติมขั้นต่ำ320 บาทนะครับคนดูหลังจากมาได้เข้ามาอยู่ในหน้านี้แล้วก็ให้คนดูเข้าแอปธนาคารแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับอันนี้คือจะเป็นพร้อมเพย์นะครับคนดูก็สามารถสแกนแล้วก็ชำระนะครับหลังจากสแกนจ่ายเสร็จนะครับเงินก็จะเข้าอัตโนมัติหลังจากเงินเข้าแล้วเราก็มากดลงทุนซื้อนะครับซื้อไอตัวในราคา290 บาทเนี่ยเราจะได้รายได้รายวันวันละ13 บาทนะครับให้ดูรายได้ของผมนะครับที่ผมได้มานะครับผมก็ได้มาทั้งหมด300 บาทแล้วนะครับก็คือคืนทุนแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมผมลงทุนไป290 บาทผมได้มาทั้งหมด300 บาทเห็นไหม งานนี้เนี่ยอยู่นานนะครับคนดูใครที่สนใจอยากลงทุนลงทุนได้เลยนะครับคนดูและราคาถัดมาก็มีนะครับถ้าใครอยากเพิ่มราคามาหน่อยแล้วก็ราคา800 บาทราคา800 บาทเนี่ยรายได้รายวันเราจะได้อยู่40 บาทนะครับรายได้แต่ละวันเนี่ยเราสามารถรับเลยวันละ40 บาทนะครับสมมุติว่าถอนขั้นต่ำ120ก็รับ3วันแล้วก็ถอนได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่แนะนำเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนและเพื่อนลงทุนเนี่ยเราก็ยังจะได้ รหัสโค้ดนะครับหรือว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับจากตรงนี้นะครับเหมือนที่ผมรับนั่นแหละครับคนดูผมก็รับไปก็จำนวน 60 บาทแล้วนะครับได้รับคอมมิชชั่นจากการแนะนำเพื่อนนะครับเพื่อนผมลงทุน 8 คนลงทุนไปทั้งหมด 3,120 บาทนะครับและทุกๆครั้งที่ผมแนะนำเนี่ยเหมือนวันนี้มีคนลงทุน 1 คนเนี่ยผมก็ไปบอกแอดมินนะครับแอดมินก็จะเอารหัสโค้ดให้นะครับหรือว่าการแนะนำเพื่อน 1 คนเราจะได้ต่อหัวนะครับก็ไปคุยกับแอดมินได้นะครับก็วิธีการคุยกับแอดมินก็กดเข้าไปของฉัน แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง กดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าก็คุยกับเขาได้เลยนะครับแนะนำ1คนเราก็จะได้ประมาณหัว 40 บาทนะครับใครที่อยากได้นะครับก็ตามนั้นเนาะโอเคนะครับคร่าวๆครับงานนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็การถอนเงินก็ปกตินะครับแล้วก็การลงทุนนะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้อัปเดตอะไรเยอะแยะมากมายนะครับปะนะครับและใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็สามารถไปเข้ากลุ่มได้นะครับกลุ่มไลน์เขาอะสามารถไปเข้าได้นะคนดูนะคนอยู่เยอะนะครับในกลุ่มไลน์อะไปขอเข้ากับแอดมินนั่นแหละปะเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอใหม่คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับบ๊ายบาย